สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะวันนี้เราก็มีภารกิจนะคะมาออกมาหากินอีกแล้วนะคะ ก็หลังฝนตกเนาะเมื่อคืนก็ฝนตกเกือบทั้งคืนเลยนะคะวันนี้ก็มืดครึ้มนะคะนี่
น้ำก็เริ่มไหล
ใช่น้ำก็เริ่มไหลหลากแล้วนะคะนี่ด้านหลังนะคะก็จะเป็น
ฝายกั้นน้ำ
น้ำเนาะ ใช่เป็นฝายกั้นน้ำนะคะนี่ทุกคนก็อาจจะเดาออกแล้วนะคะว่าวันนี้เราจะมาหาอะไรกันเนาะ วันนี้เราก็จะมาหาปลาหรือว่ามาตกปลากดนะคะหลังจากน้ำเอ้ยฝนตกนะคะแล้วก็น้ำไหลหลากนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะ เราก็อยู่ที่ฝายกั้นน้ำนะคะ นี่ <laughs> ทำอะไรอ่ะ
อ่ะใส่เหยื่อหน่อย
อื
ไม่รู้ก็ใส่ยังไง
ม เห็นเขาเกี้ยวเกี้ยวหมุนหมุนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ วันนี้ก็คือมาตามหาหมายใช่ไหมวันนี้
ใช่ตั้งแต่เช้าแล้วขับรถหาหมายอยู่
อ๋อก็คือเมื่อเช้านี่ไปแวะดูที่เขาเรียกอะไรที่จะมาตก
ที่สวนรอ
อ่าใช่ไปแวะดูที่สวน ก็จะมีเนาะแต่ว่าก็มีคนไปตกแล้ว
ใช่มี
เมื่อเช้าเขาก็ได้กี่ตัว
สามสี่ตัวแล้วเมื่อเช้า
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็เพิ่งมาเหมือนกัน จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนี่เสบียงนะคะพร้อม พร้อมนะคะแล้วก็มียากันยุงด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะตามไปดู พี่เด่นเนาะตกเนาะเดี๋ยวจะลงไปตกข้างล่างนะคะตรงที่มีน้ำไหลอยู่ด้านโน้นนะคะนู่นไป เอ้าไหนล่ะคนถือเบ็ดนะ โน่นนะคะเดินลงไปละก็จะชันหน่อย ทางเดินก็จะอ้าชันชันหน่อยนะคะอ่ะได้หย่อนหย่อนเขาเรียกอะไรเหยื่อใช่ไหม จะเป็นเหยื่อปลากดใช่ป่ะ หย่อนลงไปแล้วนะคะนี่ คนถือเบ็ดของเราคนตกปลาของเรานะคะเมื่อกี้ก็เห็นปลาวิ่งสวนน้ำแล้วนี่ถ้าสังเกตจะมีตัวเล็กแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะมีตัวใหญ่ขึ้นมานะคะแต่ว่าถ่ายไม่ทัน นี่ เราออกเรือ เนาะ
ลงน้ำโขง
ใช่ จะให้ พ่อเฒ่าเนาะพ่อเฒ่าป่องหรือว่าน้องชายของยายครับไปส่งอยู่ฝั่งนู้นฮะ
เหยื่อมักก็มี เชือกอยู่ในนี่ เหยื่อปลานิ่นมักไว้ว่าจะไปไหลเต้า
โอ้
ไม่ได้ไหล
เดี๋ยวจะให้ดูน้องชายของยาย นี่คนขับเรือ
เรือพายเลาะตามไผ่นี่หรอก
อ๋อ
ย้อนลงน้ำไผ่เลย
ย้อนลงแบบนี้เหรอ
นอกมันมันมันนั่นเนาะมันไม่ค่อยได้หรอก
นั่นบ่
มันอยู่นอกอยู่ป่า
อืม เอ้ยนี่เบ็ดพร้อมนะคะเราจะจะไปหาปลากัน นี่ นี่
ไผ่นี่ อยู่น้ำไผ่อยู่น้ำเงาไผ่
โอ้
นี่แค่ฟังเขาบ่ค่อยได้ปานใดดอก
นี่ตอนนี้เราอยู่ริมโขงนะคะ ก็ลง
ไปมาหลายที่แล้ว
ใช่ไปมาหลายที่แล้ว ปลายังไม่ได้เนาะได้แต่อะไรนะ ได้แต่ตกปลา
ใช่
แต่ว่าได้อะไรไหมถาม ถ้าถามว่าได้อะไรไหมได้ไปนะคะ วันนี้ทั้งวันเลย
ใช่ไปทั้งวันเลย
ใช่
มาจบที่
ริมโขง
ใช่
ใช่ หลังจากไปเลาะตามห้วยเนาะ ไปเลาะตามห้วยตามฝายนะคะ
เหมือนปลามันจะขึ้นตรงนั้นหรือเปล่า
นี่เราก็มาตกให้น้องชายของยายมาส่งนะคะ
ลองดูตรงนี้ดิเห็นปลาขึ้นเยอะ
อืม ยุงกัด อืมไปนู่นเหรอ
โอ้โหหลุดเว้ยเฮ้ย
เอา
หลุดอีกแล้วเว้ย
<laughs> หลุดอีกแล้วเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไมมันหลุดบ่อยจังเลย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเอาจริงๆนะ
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริง
แล้วทำไมมันหลุดบ่อยจัง
เฮ้ยมันหลุดอีกแล้วอ่ะ
แต่มันตกนานๆหรือเปล่า
ทำไมทำไม มันจะไม่ทันกลืนหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย
สองรอบแล้วนะ
หลุดสองรอบแล้ว
โอ้
สายตะกั่วก็พันซะยุ่งเหยิงเลย
<laughs> ตอนนี้กำลังมีลุ้นนะคะ ที่ริมโขงเนาะ
ทีมโขมีลุ้นจริงๆ
อืม นี่เราไม่ได้เอาที่เกี่ยวเหยื่อมานะคะ ต้องใช้ไม้ตะเกียบเกี่ยวอะ
ใช้มือเลยปกติมันจะมีไม้นั้นอยู่
อ๋อ ปกติเราจะเอาเขาเรียกอะไร ดัดแปลงเอาซ่อมมาทำเป็นไม้เกี่ยวเนาะ
ใช่
นี่ ก็ นั่งตกอยู่ริมนะคะ นี่ ริมป่าเขาเรียกป่าอะไรนะ ป่าไข่เหรอ
แต่ไข่หรือเปล่า
อ่า กอไข่นะคะ เนาะ ก็จะมีน้ำไหลลงมา อืม จะมีน้ำไหลตรงนู้นนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นโขดหินหมดเลยนะคะ นี่วิวสวยมาก นี่บรรยากาศกำลังค่ำเนาะ บรรยากาศยามเย็นเนาะที่ริมโขงนะคะ ชื่ออะไรนะ
รอบนี้ไม่พลาดแน่
รอบนี้ไม่พลาดแน่ เดี๋ยวรอลุ้นกัน รอบที่สามแล้วนะ ถ้ารอบเนี้ย เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ โอ้ตัวใหญ่เลย
โคตรใหญ่
เหลืองงามเนาะ
เราลืมเอาผ้ามา
โอ้ต้องเอาผ้ามาจับด้วยเหรอ
ถ้าจะเอามาดู
นี่ไงคะคือหน้าตาปลากดนะคะทุกคน เราก็จะใส่ถังแบบนี้เลย นี่พี่เขาได้อีกแล้วนะคะทุกคน นี่
เหลืองสวยเลย
อืมตัวสวยเนาะ ของพี่กับเองอยู่สองเขาเรียกอะไรสองคันใช่ไหม
ใช่
นี่ของเราก็มีอยู่คันหนึ่ง
ใช่ไม่กินสักตัวเลย
<laughs> ใช่ แต่ว่าตอดไปแล้วใช่ไหม
ต่อเดี๋ยวเมื่อกี้
อ่า พี่เขาก็ได้ตัวที่สองแล้วนะ
ส่องส่องดูพี่เขาหน่อยดิ
ฮะ ขอสองได้ไหม
ส่องดูพี่เขาหน่อย
โอ
มีแต่ไซส์ให้ญ่ๆอ่ะ
อีกไซส์ใหญ่ อืม ตัวสวยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็นั่งลุ้นกันต่อไปนะคะ เราก็มาตกอยู่ข้างหลังสวนของเรา นี่ พี่เขาหมานเนาะ ของเราได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
<laughs> นี่ก็นั่งลุ้นนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆเขาเรียกอะไรฝายน้ำล้นเนาะ ก็จะมีน้ำไหลออกมาตรงนี้นะคะ
ได้
นี่คืออาการปลาตอดนะคะ
ไหน
นี่นี่นี่กระตุกนะคะ ปลากระตุกมาตอนนี้ เดี๋ยวลุ้นว่าจะติดหรือเปล่า อืมอืมกระตุกแรงเข้าแล้ว อืม อืมอืมกระตุกอีกแล้ว ตอดนะคะ ตอนนี้ตอดเนาะ แต่ว่ายังไม่กลืนเบ็ด ทุกคน คน
แต้มแรกในรอบสองวันโทษนะครับนะ
<laughs> โอ้
นี่ปลาตัวแรกของเราได้แล้ว
อืม ตัวแรกเนาะ โห
หลังจากพยายามมาสองวันในที่สุดก็สำเร็จ
ใช่ <laughs> อ
นีี่ได้แล้ว
อ่า เดี๋ยวใส่ถัง
หยิบกล้องมาทันเลยใช่ไหมเมื่อกี้
เออ หยิบกล้องไม่ทันเลย เมื่อกี้ก็นั่งตกอยู่ตรงนี้
อุปกรณ์ของเรา
อ่า เมื่อกี้นั่งกินข้าวอยู่นะทุกคน <laughs> ไม่มีผ้าจับเหรอ
ปกติต้องมีผ้าจับนะ แต่ว่าไม่ได้เอามา
อืม ระวังนะ
ปลาตัวแรก
ตัวแรกแหกหมานั่นวะ
นี่ ไซส์กำลังสวยเลย
อือฮึ
ถังไว้ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวรอรอรุ่นต่อไปเนาะ มีกำลังใจขึ้นมานิดหน่อยได้ไหม
ใช่ชื่นใจขึ้นมาหน่อย
<laughs> ตัวแรกนะคะ
สองวันไม่ได้สักตัวเลย
อืม เมื่อวานไม่ได้สักตัวเลยเนาะ เดี๋ยวก็จะมีพี่เขาก็มาตกด้วยนะคะ ของเขามีสองคันเลย แต่พี่เขาได้ไปสองสามตัวแล้วนะคะ เราเพิ่งได้แต้มแรกเนาะ
ตกปลากดได้ปลาอะไรเนี่ย
ได้ปลามาเฉย <laughs>
ย่า ตกปลากดจะได้ปลาอะไรไม่รู้
ปลาขาว
โอ้โห สุดจัดเลย ถ้าติดมาแล้วก็ต้องเอานะครับ เป็นไปได้ยังไง
เออ
มันไม่ติดปากติดหลัง
เออ
ถึงว่าทำไมดิ้นอยู่นานแล้ว
แค่ตัวเดียวอยู่ หลังจากที่รอมานานเนาะ ฮะ
ทำไมมันจะมีลุ้น
อืม
ตกปลาใหญ่ปลาเล็กติด
เออ
นี่วิธีการเกี่ยวเหยื่อเราก็ พัฒนาจากเมื่อวานมาแล้ว
หลังจากสังเกตเซียนใช่ไหม
ใช่เห็นเขาเกี่ยวกันแบบนี้ เมื่อวานเราใช้มือจับเลย
อืม
มีลุ้นมีลุ้นได้สองแต้มแล้ว ยอดเกือบค้างปลายไม้
อืม
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาขึ้นมาแล้วมันจะตก โอ้ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโอ้ยหัวค่อย
ขึ้นมาก่อน โอ้โห
<laughs> โอ้ หมา
นี่ตัวใหญ่
น โอ้โหหลังจากที่รอคอยมานาน
สองวัน
โอ้ โอ้โห มาแล้วแต้มเด็ด
โอ้
โอ้โห
ต้องแบบนี้สิ
มันต้องแบบนี้
เข้าตำแขนเลยอ่ะ
ระวังระวังอย่างนั้นนะ
อย่า
อือหื อในโชว์โฉมหน่อย
โชว์หน่อยนี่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 
อืมระวังนะ โอ้โห
โอ้โหดึงเกือบไม่มาเมื่อกี้
อืม
เอาไหมเอาไหม โอ้ปลากินแล้วปลากินแล้วทีนี้
อ่ะ
ต้องรีบแล้ว
เริ่มละ ดีใจขึ้นมาหน่อยเนาะหลังจากรอมานาน
ใช่สองวันอ่ะ
ใช่สองวันเลยเนาะ
ตัวที่สองเนี่ยเปิดกระติกดู
โอ้โห
ขยับข้างในหน่อยเดี๋ยวมันจะหลุด นี่โอ
โหเต็มกระติกเลยตัวนี้
้ อารีบใส่รีบใส่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาต่อ
อือหือโอ้โอ้โอ้ ไปปิด อะไรนะ
ฮะ
หลังจากทำท่าอยู่นาน
หลังจากมันดึงแล้วมันหลุดดึงแล้วมันหลุดอยู่นานอ่ะ
ใช่ได้หมายใหญ่ไปเลยเมื่อกี้
ใช
โอ้โห
่ คุ้มเลย
ดีใจเลยเนาะ
ชื่นใจขึ้นมาหน่อย
ใช่แต่ก็สังเกตตัวเมื่อกี้ที่ได้มาคือตัวใหญ่ที่สุดที่ได้มาในวันนี้
ใช่เพราะว่าได้แค่สองตัว
เนาะ ใช่ ไปเดี๋ยวเรารอลุ้นกันต่อนะคะ นี่ หลังจากเราไปตกปลามาเนาะ
ใช่
วันนี้ก็ได้มากี่ตัว สามตัว
สาม สามตัว
สามอีกตัวจิ๋วนะคะ ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์เล็กเนาะ
มันมีนมด้วยเหรอ
ฮะ
มันมีนมด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันยางมันบ้าง อ่ะเดี๋ยวเราก็จะผ่าเอาไส้ข้างในออกมาเนาะ
เฮ้ยมีไข่ด้วย
โอ้ โห มีไข่ด้วย
ใช่ต้องแยกไข่ไว้ก่อน
นี่ก็ดึงแต่กระเพาะออกมา ไม่เลือกแต่กระเพาะออกมาก็ได้ มันจะหลุดออกมาด้วยกันหรือเปล่า
กันด้วยไหม ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้อง
ประมาณนี้ได้ไหม
อืม กะเอาเลย
อยากตื้นลื่นสักหน่อยเนาะ
ใหญ่ไปไหม ปลาตัวเล็กไงเราต้องทำชิ้นเล็กๆอ่ะ
อืม
เนาะ พูดภาษาใต้ดิ เอาเสียง เอา ดำเหาแล้ว พัง อายิโต้ป่ะ
ได้อยู่ ไม่รู้ว่าทำยังไงไม่เคยทำ
แกงอะไร
แกงปลากด
อืม เราจะทำแกงปลากดนะคะ ตัวที่สองนะคะ
ตัวโคตรใหญ่อะ ตกเองทำเองกินเอง
ใช
นี่ของแท้
่ แต่ถ้าให้ทำเองนานๆนี่ครัวพังแน่
ใช่กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ทำยาก เอาไส้ออกก่อนนะ
อืม
เอาไส้เอาขี้ออกก่อน
มีไข่ไหมตัวนี้
น่าจะมีนะเห็นท้องใหญ่ๆอยู่ บินไม่เข้า เบียดก่อนก็ได้ ไข่เต็มท้องเลยนะครับตัวขนาดตัวเล็กยังไข่นะ
นี่ โอ้ ใช่ ตัวเล็กก็ไข่ นี่
ปิด ใช
นี่่
เราได้วัตถุดิบแล้วตอนนี้
นี่ก็มีวัตถุดิบนี่คือไข่สองตัวเนาะ
ใช่ดูดิเทียบกับนิ้วดู
ไข่ทั้งสองเลยใช่ เยอะมาก นี่
ไข่สองตัวก็โอ้โหเยอะ
โอ้ นี่ก็เป็นเนื้อมันเนาะ
เนื้อ
ชิ้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ
ส่วนเนื้อ
เดี๋ยวเราจะทำแกงกัน
ใช่
อ่า
นี่ก็เป็น เมนูที่เราไปหามาสองวัน
ใช่ หากับข้าวแล้วช่วงนี้
ใช่ สองวันได้สองตัวครับปรากฏฝีมือตัวเอง
อืม ใช่
หาเองทำเองกินเอง่
นี
นี่นะช่วงฤดูน้ำหลากต้องปรากฏเท่านั้นนะครับ
ใช่ น้ำตั้งหม้อแล้วก็น้ำเดือดแล้วก็จะใส่พริกแกง จะมี
พร้อมกับ
พริกแกงแล้วก็เคยเนาะ
กะปิหรือว่ากะปินี่เอง
อ่าเป็นพริกแกงส้มหรือว่ากะปินั่นเองเป็นเคยเนาะ
ใช่
นะ แล้วก็ใส่ลงไป นี่พริกแกงก็กลับประมาณเอาว่าเราจะเอาเผ็ดหรือ
เดี๋ยวไว้เติม
เผ็ดน้อยเผ็ดมากใช่ นี่อ่ะเราก็จะตั้งให้เดือดเดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาเนาะ น้ำเดือดละ
ต่อไปเราก็จะเอา
ปลา
ปลากดเหลือง
อืม
ที่เราตกได้มา
ลงหม้อ
ใส่ลงไป
น้ำเดือดเดือดเนาะ
ใช่
อืม
ตอนแรกนึกว่าไม่เยอะแต่พอทำออกมามันก็เยอะอยู่นะ
ใช่
สองตัวเนี่ย
พอได้
พอได้อยู่ถ้ามันตัวใหญ่ทั้งสองโอ้โห
ถูก
แจ๋วเลยแต่นี่มันตัวเล็กตัวหนึ่ง
อิ่ม ใช่
ไข่นี่เดี๋ยวค่อยใส่เนาะ
ไข่ อ๋อโอเคก็จะมีไข่ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะค่อยใส่เนาะเห็นว่า
เลยเนาะ
อ่า
ปกติไม่รู้ว่าเขาใส่ก่อนหรือใส่หลังปลานะ
ใช่ ใส่ไปละ
ปลาไม่ก็เยอะต้องใส่หน่อไม้เยอะๆของแท้
ใช่ ต้องเอาเครื่องเน้นๆก่อน เอาเครื่องไว้ก่อน
โอเค
โอเค
ไข่เราก็จะใส่ไปเลยแล้วกันเนาะ
อืมโอเค
นี่ไข่ใหญ่มาก
อืม
นี่ ฟึบ ฟึบ
โอเค
อ่ะ
นี่ก็เป็นน้ำมะนาวใช่ไหม
ใช่ต่อไปเราก็จะเติมน้ำมะนาวประมาณสองลูกเนาะ
ใช่
สองถึงสามลูก
เพิ่มรสเปรี้ยวไปอีก
ไม่รู้จะเปรี้ยวเกินหรือเปล่านะ
ใช่ พอก่อนเนาะ นี่แกงส้มของเรานะคะ ก็เป็นกับข้าวมื้อค่ำของเรานะคะ เราจะมีตัวเล็กตัวน้อยด้วยนี่ไหนอ่ะ
นี่นะฝีมือ
นี่ เมนูเด็ดของเรา
สองวันนะกว่าจะได้ถ้วยนี้
ไข่ ไข่เนี่ย
นี่คือไข่มัน
นี่ใช่นี่คือไข่ปลาเนาะ
ไข่ตุ่มๆเลย
แกงส้มปลากด
อ๋อ
หลังจากที่ไปหามาสองวัน
ใช่หลังจากที่ไปหามาสองวันเต็มๆ
เต็มเต็ม
<laughs> นี่แล้วก็
เมนูนี้ต้องบอกว่ายากมากกว่าจะได้กิน
อืม
ใช้เวลาสองวันเลย
ใช่แล้วก็นี่หอยที่เราไปก้าน
ใช
ฝีมือล้วนๆนะฮะ
่
นี่ก็คือหอยหอมที่เราไปก้านนี่ก็จะคือเขาเรียกอะไรอันนี้คือนึ่งจิ้มกับน้ำจิ้มนะคะนี่ก็คือก้อยนี่
แก้ว
ก้อยกันแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่นี่ก็คือก้อยหอยหอมแล้วก็มี
โอ้ ย ตุกก้า
ผักเนาะหรือว่าแตงนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรา
ดะโก
เอาคนนี้
มื้อนี้เราจะทานข้าวกันก่อนนะคะ
มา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 
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อ่าเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเนาะก็อย่าลืมนะคะ
เฮ้ย เข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
อ่าเข้าไปกดติดตามนะคะหรือว่ารับชม
ไม่เป็นไร
เข้าไปข้างใน
คลิปใน
เหนียว
แล้วแต่มันเอาออกมาไม่ได้
อ่าแฟนเพจ Kap tan damซิ่งนะคะ
เข้าไปข้างในแล้วอ่ะ
เนาะกัปตันดัมซิ่งแฟนเพจนะคะเนาะ
หัวมันได้ยังอ่ะ
แม่
สวัสดีค่ะ